โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบ Blox Fruits นะครับทุกคน เอ่อซึ่งวันนี้นะ ผมได้ไปดูตังเกี่ยวของผม ซึ่งมันไม่มีเลย มันไม่ค่อยมีเลยนะ มีอยู่น้อยมาก อะไรเนี่ย ใครเนี่ย เด็กน้อย โอ้เด็กน้อยมีผลลาวา สวัสดีครับ แต่ผมเป็นฝั่งมาริน ผมเป็นข้าหัว ผมไม่มีค่าหัวหรอกครับ ก็ในวันนี้นะครับทุกคน ผมจะไปตีบอสทุกตัวในโลกหนึ่งนะครับทุกคน ยกเว้นบอส เอ่อ บอสที่จับเวลาเช่นบอสหนวดขาวกับอาลองนะครับทุกคน อันนี้จะไม่ได้ตีนะ อันนี้คนไทยนี่นา ไปแล้วนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปล่าบอสทุกตัวใน Blox Fruits โลกหนึ่งนะครับทุกคน เราจะไปสุ่มผลก่อนนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมมีเงินพอที่จะสุ่มผล ไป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 สุ่มผลกัน ผลมาแล้วจ้า เรามีสูตรนะครับทุกคน สูตรจะได้ผลดี ยิงทุก skill ครับ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เราจะพิมพ์ข้อความนะครับ ขอผลดีๆนะครับสุดหล่อ ขอผลดีนะครับ สุดหล่อเลยพิมพ์ข้อความใส่เขา แล้วก็ไปยืนข้างหลังเขานะครับ ถ้าไม่ให้ผลดี เองรู้ใช่ไหมว่าเองจะโดนอะไรนะ เองโดนทุก skill แล้วแน่นะ ขอผลดีๆนะจ๊ะ เราได้มาเป็นผล ผลยางเหรอ เออโอ้ไม่ใช่ผลยางด้วยไอ้อืมอย่างน้อยก็มีกระเป๋า โอ้ไม่ ไม่ได้ ตั้งไว้นี่เลย อ่ะ เผื่อมีคนมาเก็บ เองเราบอกแล้วใช่ไหมว่าเองจะต้องโดนอะไร โดนอะไร นี่ไง นี่ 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 นี่ไง ปึ๊บจ้ะ ปึ๊บ นี่ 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 โดน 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 โอเคครับผม ตอนนี้เบี้ยผมก็ได้หมดไปแล้วนะครับทุกคน เราจะไปทำ quest บอสทุกตัวเพื่อทำให้เบี้ยเรากลับมานะครับทุกคน บอสตัวแรก บอสคิงคองนะครับ ก็จะได้เบี้ยมาแค่สองพันนะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เบี้ยเนาะ โอเค ไปคนฟาร์มอยู่เดี๋ยวเราช่วย มาช่วย ยังไง ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรเพื่อน แต่ว่าแต่ว่านายแต่อย่าตีเราก็พอละ โอเค เราเราไปบอสตัวต่อไปกันเลย รู้สึกว่าตัวนี้มันจะง่ายเกินไปนะครับทุกคน โอเค เรามาถึงเกาะบาร์กี้แล้วนะครับทุกคน ได้เวลารับ quest เอ้ย แต่ว่าเกาะบาร์กี้มันมีอย่างหนึ่งที่ดีนะ ก็คือกล่องสมบัติ เก็บเบี้ย เก็บเบี้ย โอเค ไปรับ quest ได้ ขอรับ quest หน่อยจ้า ขอตีบ๊อบบี้นะจ้า ได้เบี้ย ได้เงินเขียว แปดพันบาท โอเค แปดพันเบรีนะครับทุกคน เฮ้ยเจ้าบ๊อบบี้ คิดว่าแอร์เป็นใครใช้ดาบแล้วแน่มากหรอ ยังไงฉันก็ต้องแน่มากอยู่แล้ว มาดิ อีหยะ อีหยะ บ๊อบบี้ เอ้า โห คิดว่าจะแน่ โดน skill สอง skill ผมก็ตายแล้วเหรอเนี่ย อือหือ ง่ายเกิน โอเค เราไปบอสตัวต่อไปกันเลยนะครับทุกคน บอสตัวต่อไปครับทุกคน เราก็มันก็คือบอสของ เอ่อ อะไรเนี่ย มีคนนั่งอยู่ บอสเยตินะครับทุกคน บอสเยติได้เบี้ยเท่าไหร่นะ บอสเยติได้เบี้ยหนึ่ง หนึ่งหมื่นใช่ไหม ใช่ใช่หนึ่งหมื่น มานี่เยติ ผมจำได้ผมฟาร์มแรกๆไอตัวนี้มันยากมาก ขอตีหน่อย ผมแค้นนี่หนึ่งนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ เย่เอ้ยเอ้ย snowman snowman เย่ สบายสบายเลยครับทุกคน โอเคไปบอสตัวต่อไปกันอีกแล้ว ไปเหมือนเดิมครับทุกคน เออ อาลองเกิด อาลองเกิด เดี๋ยวผมไปหาอาลองก่อน อาลองเกิด เย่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 จะมีคน ไปเอาอาลองฉันโบ จ้า อาลองจ้าฉันมาแล้วจ้า อาลองนี่ไง อาลองนะครับ มีโอกาส drop ดาบนะ เอ่อ มีโอกาส drop drop ดาบ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ว่าผมอยากได้ดาบมัน เอามานี่ เอาดาบมานี่ อ่า นี่คือวาระสุดท้ายของเจ้า ลาก่อน โอ้เจ็บจัง เมื่อก่อนก็เหมือนกันหน้าเนี่ย ผมสู้ไม่ได้เลยอะ แต่ตัวนี้ผมสู้ไม่ได้นะ แต่ตอนนี้อย่างนั้นเหรอ มันสายไปเจ้าแล้วล่ะ ลาก่อน อย่า อย่า เอ้ยแทงไม่ตายเหมือนกันนะเนี่ย นางเหนียวอะนางเหนียวมนุษย์เงือกนางเหนียว มนุษย์เงือกนางเหนียว นี่แน่ ตุย โอเค ทีนี้ก็ได้ไป บอสตัวต่อไปจริงๆแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้มาที่บอส ตรงนี้บอสตรงทหารเรือจริงๆแล้ว โอเคครับ ผมมารับ quest ตีครับ ตีอะไรครับ ตีบอสครับ เอ้ย ทำไม quest ไม่ได้ครับ รับ quest แล้วไปดีกว่าครับ มา บอสทุกตัวมีย่อมมี เรื่องราวใช่ไหมล่ะ เรื่องราวของนายก็คือนายจะตายวันนี้แหละเพื่อน ลาก่อน ผมจะใช้แค่หมัดของผม หมัดสุดกาก อย่าก่อน ลาก่อนเพื่อน เย่ผมได้ฆ่า ผมได้ฆ่าหน่วยของตัวเอง เพราะผมเป็นทหารเรือนะครับทุกคน ฆ่าฆ่าหน่วยตัวเองนะ เพื่อเอาค่าหัวแล้วก็เอาเบี้ยนะครับ โอเค ผม ต่อถัดไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปตีบอสตัวถัดไปนะครับทุกคน เราจะมาตีบอส ตรงนี้นะครับทุกคน ซึ่งบอสตรงนี้ไม่ค่อยมีใครมากันนะ บอสเป็นบอสที่เงียบเหงามาก เป็นบอสที่มีเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับทุกคน เอ่อ นี่เลยบอสตัวนี้เลย นี่เนี่ย ขอสกิดนิดนึง โอเค โอเค ไป ไปบอสตัวต่อไปได้เลย โอเคครับทุกคน ตัวถัดไปนะ ตัวถัดไป อยู่ที่เกาะ คุก อิมเพลดาว ผมไม่ชอบคุกนี้นะ ไม่รู้มีใครชอบไหม แต่ผมไม่ชอบอ่ะ คุกนี้มันหลอนนะ เอ่อ quest แรกนะครับ quest เป็น quest ของ พักษดีมาเจเรนนะครับ เป็น quest ของพักษดีมาเจเรน มาดิครับ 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 ต่อยต่อยต่อย ได้ข่าวว่าใช้ผลพิษเหรอ ผมเนี่ยของเทพผมของเทพผมของผลพิษ แต่เดี๋ยวโชว์ของเท่ให้ ของเท่ นี่ของเท่ ไหนไหนไหน ของเท่ ตัวถัดไปเลยนะครับทุกคน มา ผมจะรีบปิดฉากแล้ว ผมไม่กล้าอยู่เกาะนี้นาน ผมไม่ชอบเกาะนี้มาก อะชิว อย่าตายซะ เออ ตายซะ เย่มันตายแล้ว เย่ โอเคครับทุกคน บอสตัวสุดท้ายของเกาะนี้รีบไปดีกว่าเรา นี่คือบอสโดฟามิงโก้นะครับ โดฟามิงโก้โกโก้นะครับ ผมจะ ฆ่ามันนี่มันมันมัน ได้ข่าวว่าจะหนีออกจากคุกเหรอในฐานะที่ผมเป็นทหารเรือผมไม่ให้อภัยนะจ๊ะ ผมไม่ให้อภัยนะจ๊ะ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เย่ตายแล้ว โอเคผมจะได้ไปหาบอสอื่นไปกันเลยโหไม่กล้าอยู่เกาะนี้นานนะเนี่ย โอเคครับบอสตัวถัดไปของเรา บอส อาลองนะครับไปเดี๋ยวว่าเดี๋ยวขอไปรับ quest ก่อน นะจ๊ะขอไปรับ quest ก่อนนะผมมาเอาเงินนะจ๊ะ ผมต้องการเงิน มาเลย มาเลยครับบอส มาดิครับบอสมาดิครับบอส บอสมาดิครับนี่แน่บอส โอ้เมื่อก่อนผมนี่ สู้ไม่ได้จะร้องไห้จะสู้กับมันทีนึงเนี่ย ก็คือมันเก่งมากเลยนะครับทุกคนแถมเปลี่ยนเป็นร่างสองได้ด้วยอีร้องไห้เนี่ย กับบอสเนี่ยผมเจอทีไร แต่ตอนนี้ผมไม่กลัวผมไม่กลัวแล้ว ผมมีผลดีครับผมมีผลดีตายซะตายซะ นี่เนี่ย เย่ เย่เย่ตายแล้วต้องขอบคุณเพื่อนเลยนะครับผม ผมมาทางเกาะเงือกไม่ได้อะ โอเคเพื่อน เดี๋ยวเราไป ตัดเราไปตัดไปตรงที่เราไปบอสต่อไปกันเลย บอสต่อไปนะครับทุกคนบอสลุงข้างบ้านเอ้ยไม่ใช่เออไม่ใช่ดิบอสอ่านี่ขโมยขโมยสมบัติก่อน อืมบอสคุไม่ใช่คุซันดิบอสอาไคนุนะครับทุกคน มาดีครับผมเป็นทหารเรือฝึกหัดครับ แต่ผมไม่ใช่ทหารเรืออีกต่อไปแล้วผมไปเข้าฝั่ง ฝั่งอ่า โจรสลัดเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  บอสตัวนี้ผมก็เกลียดเหมือนกันนะ เป็นบอสลุงลุงอะไรสักอย่างผมไม่ชอบเลยมันมาทำ มาทำผู้ชายโดนัท โดนัทถ้าคำว่าโดนัทนี่ทุกคนน่าจะรู้แหละว่ามันหมายถึงอะไรเนี่ย ตายซะตายซะอย่าแกตายซะ เย้ชนะนะครับทุกคน ไปเราไปบอสตัวถัดไปตัวต่อไปกันเลย โหบอสตัวต่อไปต้องมาละ โอเคครับทุกคนเรามาถึงเกาะท้องฟ้านะครับเพื่อจะมาสู้กับเอนิวนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะไปสู้นะ ผมจะ บอก ที่ที่ซ่อนกล่องนะที่ซ่อนกล่องสำหรับ แมปเอ่อเกาะนี้แหละ นี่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 ตรงนี้คุณเห็นไหมตรงนี้มันจะมีทางลับอยู่ ตรงนี้นะครับ จะมีกล่องมากมายเลย อุ้ยกล่องเบี้ย ได้เงินโคตรเยอะเลย สำหรับใครที่รู้หรือรู้แล้วเนี่ย ตรงนี้มันน่าจะคุ้มมากเลยนะ ตรง เอ่อ เกาะท้องฟ้านะครับ คุ้มนะ คุ้ม คุ้ม คุ้มหลายคุ้ม ออกมา พาฉันออกไป คือฉันไม่จะเปิด คือฉันไม่จะเปิด โอเค เปิดละ ถ้าไม่เปิดให้ก็เราจะร้องไห้นะ เพราะว่าอยู่ในนั้นตลอดกาล โอเคครับ ขอรับ quest หน่อย quest นี้ได้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องรับ quest เอ่อ คนนี้ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ดิ มัน มันไม่ใช่ quest quest นู้น ต้อง เราต้องไป เพื่อน เพื่อนเตือนเรา เราขอบคุณเพื่อนมาก เอ่อ ต้องเป็น quest ตัวนี้ก่อนนะครับทุกคน โอเค ขอรับ quest หน่อยครับ ตีกับผู้บ่าว อาร์ พี จี นะครับ โอเคครับทุกคน เราไปตีกับผู้บ่าว อาร์ พี อาร์ พี จี กันครับทุกคน ไปไปไป ผู้บ่าว อาร์ พี จี ผมมาแล้ว ย่า ผมมาแล้วครับ ย่า นี่เนี่ย ฮึบ ย่า กฎมีอยู่ว่าถ้า ถ้าผมชนะบอสทุกตัวในเกมนี้นะครับทุกคน ทุกคนต้องกดไลค์ให้นะ ใครที่ไม่กดไลค์นะครับ ทุกคนต้องกดไลค์ให้ผมนะ ถ้าใครไม่กดไลค์ให้ผม ผมขอให้สุ่มได้ผลเกลือๆนะครับ เช่นล็อกเก็ตอะไรแบบนี้แหละ ไปไปทุกคน ถ้าผมชนะทุกตัวทุกคนต้องกดไลค์ผมเข้าใจไหม โอเค นั้นเราไปบอสต่อไปกันเลย บอสเอนิวนะครับ บอสเอนิว โอ้ยเพื่อนตกใจ โอเคนะ บอสตัวต่อไป บอสก็อตเอนิวนะครับ ไปเลย วู้ ผีหลอกวิญญาณหลอน บอสเอนิวจ๋า ถ้าผมตายนะครับ ทุกคน แต่ถ้าผมไม่ตายนะ ทุกคนต้องกดไลค์ผมนะครับ อย่า เพื่อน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 เราเพื่อนเพื่อน เพื่อน จ้ะชิว โอ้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 น่ากลัวจังเลย อย่าพิษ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  อันนี้เพื่อนช่วย อันนี้ไม่นับนะครับทุกคน เพราะว่าเพื่อนเนี่ย เพื่อนช่วยเป็นแค่ปืนนะครับ มันไม่ใช่สายฟ้านะ เป็นแค่ปืนกากๆนะครับทุกคน เย้ ได้สุดท้าย ก็อดเอเนลก็ได้ตายนะครับทุกคน เราไปที่บอสตัวสุดท้ายกันเลย โยฮู โอเคครับทุกคน อันนี้เราก็อยู่ที่บอสตัวสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่เกมนี้นะ บอสตัวสุดท้ายของโลกหนึ่ง ไซบอร์กแฟรงกี้ครับทุกคน โอ้ย มีคนฟาร์มอยู่ กำลังฟาร์มแบบ ตั้งใจมากเลย เรามาดูการฟาร์มของเขานะครับ เขาจะได้เลเวลเท่าไหร่กัน มา ตี บ๊อบแมน โอเค เราเลิกสนใจดีกว่า เราต้องรีบไป หาบอสไซบอร์กแฟรงกี้ อยู่ไหม อุ้ย อยู่ด้วย บอสจ๋าฉันมาแล้วจ้า ขอเงินหน่อย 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 ขอเงินโอ้ยเพื่อนเพื่อนเอฟเฟกต์อลังการเวอร์ เอฟเฟกต์อลังการเวอร์ เพื่อนเพื่อน โอ้ยยิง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  อ่า คนพิษตีลาลา เอ อิโอหมุน นี่ไง ผมว่า skin ของผมสายธนูปักสายฟ้าก็ดีอยู่นะ เออแต่ว่าเราอย่าอยู่ใกล้มันมากเกินไป เราอาจจะตายได้ อ่า เราไม่อยากตายนะครับ เราไม่อยากตายนะครับ ผมไม่อยากตายครับ ผมไม่อยากตายครับ ผมไม่อยากตายตอนนี้ครับ เย้ แล้ว นี่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ เอ่อ บอสทุกตัวใน โลกหนึ่งนะครับ ยกเว้นหนวดขาวนะ อันนี้ มันต้องรอนานจริงๆอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้ทำเอาไว้นะ ก็ถ้าสมมุติว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับทุกคน ผมฆ่าได้โดยไม่ตายเนี่ย กดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน